สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมาแข่งกินเค้กกับน้องนะครับเพราะวันก่อนผมแพ้น้องจากการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับวันนี้เราจะมาแข่งโดยการไม่ใช้มือนะทุกคน
มาม่าเผ็ด ผมพี่เกมต้องทำหน้าตลกตอนที่กินแน่เลยอ่ะ
<laughs> เอาให้หมดดิ
มันกี่ปอนด์น่ะ
ปอนเดียวปอนเดียว
1 ปอนด์
ปอนเดียวนิดเดียว
ของหวานผมไม่ค่อยอันนี้ซะด้วยอ่ะ
วันนี้ผมจะชนะ เดี๋ยวเงินมาคืนนะถ้าพี่คืนนะ
มา <laughs> ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวดิคนละคลิปกันไม่เกี่ยว
เอา แพ้ก็มาคืนได้นี่
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่วันนั้นขาดร้อยมาก
พร้อมยัง พร้อมยังทุกคนพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมหรือยังครับ
เอามา ของหวานซะด้วยอ่ะ
มา รักใครเชียร์ใครนะครับผม
รักผมมากกว่าต้องรักผมมากกว่า
พี่ดิเพราะพี่แก่แล้ว
ผม <laughs> โอ้ย มา
<laughs> มา หวานมากอ่ะ ของพี่อ่ะ
ใช้กันอ่ะ ทำกัน นี่กินยากหน่อยพี่เกม แข็งๆอ่ะ
อ๋อช็อกโกแลตเหรอ
มันแข็ง
แพ้ไปสิครับน้อง
อืม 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 อืม
เกิดมาเพื่อชนะเท่านั้นวันนี้
เอาแล้ว อืม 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 อืม
ยังไงก็แพ้พี่น้อง วันนี้พี่มาเหนื่อยน้องเอ้ย
หายใจไม่ออก อืม อืมอืม
มดแดงก็กัดทุกคน
อืม
<laughs> มดแดงเยอะมากตัวเนี้ย ขยับได้นะครับผม ขยับฐานได้แต่ห้ามจับเค้ก
โอ้โหช็อกโกแลตกินโคตรยาก
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเท่าๆกันนะทุกคนเนาะจากสายตานะครับผม
เฮ้ยแข็งมากพี่เกมช็อกโกแลตอ่ะ อื้อหือ
เดี๋ยวก็แพ้ผมอะทุกคน ผมก็ได้เงิน 1,000 คืนอะ
อืม อืม
ผมจะหมดแล้วทุกคน
ผมแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โห ไอ้มันมาหันไอ้ โอ้โหกินไม่ลงโอ้ย พี่เกทำผมตายคนเดียวเลยเนี่ย
ผมจะหมดแล้วทุกคน อะไร ลงไปเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยลนน่ะเฮ้ยเฮ้ยเปล่าปะเนี่ยเปล่าปะเนี่ยเฮ้ย
ลอง
ลนน่ะ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ โหแพ้แน่เลยอ่ะ เค้กไม่เกลกันเลยเข้าปากกันละ เหมือนกินแล้วอ่ะอะไรไม่รู้อ่ะ อะไรเอาหน้าไถไปอ่ะ เนี่ยทุกคน พี่เกมไม่ได้กินแล้วอ่ะพี่เกมเอาหน้าไถไปเงี้ยแล้วเค้กมันก็หล่นข้างล่างอ่ะรู้ว่า โอ้
อะไร กินอยู่
โอ้โห
อีกเยอะเลยเยอะเลยอย่าพูดมากตัวเองอ่ะพี่เดี๋ยว
โอ้โห น่ากินแล้วเนี่ยหมูแล้วเนี่ยหมูเนี่ย เออไม่ออก โอ้
จะหมดแล้วเว้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้วทุกคน ผมใกล้แล้วโอ้จำไม่ได้นี่หว่า ผมใกล้แล้วผมใกล้แล้ว ดูดิดูดิดูดิ ดูดิทุกคนโอ้โหกองไม่เริ่มอ่ะ
โอ้
1,000น้อง1,000 เตรียมเลย
นั้นไม่คืนไม่คืน
เตรียมเลยเตรียมเลย
นั่นได้ เฮ้ยเฮ้ย เกมโอ้โห โอ้ยโคตรเลย
ชนะ ชนะ
แล้วจะบทลงโทษอะไรเนี่ย
ฮะ
บทลงโทษมีไหม
ไม่มีบทลงโทษ เอาเงินมาคืนนั่นแหละ เดี๋ยวคายดิ
ผมว่าพี่เกมเอาเค้กโบ๊ะหน้าผมแน่เลย
ยังไม่ถึงเวลายังไม่หมดยังไม่หมดเวลา
อ่ะเต็มที่เต็มที่เต็มที่อ่ะ
อีกหนึ่งนาที
เต็มที่
ยังพี่ไม่หมด
กินไม่ลงเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ขับพี่เกมอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่ก็นึกว่าของพี่เมื่อกี้
ไม่หน้าไม่เหมือนพี่เกมว่าใครไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
อะไร
อืม อืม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  โอ้ย จะบ้าตาย หายใจไม่ออกโอ้
ผมชนะแล้วทุกคน มา1,000มาเลย เดี๋ยว
ไม่มี1,000อ่ะ
เอามาให้เลย วันก่อนเอา
ไม่เกี่ยวดิ
วันก่อนของพี่ไป1,000ตัวนี้เราเอาคืนเพราะไปชนะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคนละคลิปกัน
เอาวันนี้ก็แข่งเหมือนกัน
ไม่ มันคนละคลิป พี่เกมขนาดทุกคนผมว่าทุกคนขำแน่ๆพี่เห็นพี่เกมทำงี้ไหมแล้วผมนั่งอยู่ข้างๆอะขำไม่ขำไม่คิดเอา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
บุญเนี่ย
เขาหานี่ไง หาความหวานข้างใต้เค้ก
ไม่เขาหวานมันจะข้างบน ข้างใต้มันมีแต่แป้ง
ดูดิทุกคน เหลือเยอะมากเลยทำไงเนี่ย ฮะ
จะแพ้ไงผมไม่ถูกกับของหวานจริงไม่ไหว
ไม่ถูก ทำไงถูกอ่ะ
ทำไงอะ
ทำไงถูกเหรอ
ทำไง ไอ้ ผิวมันไม่หายอ่ะ โอ้ย เอาอีกแล้วรู้ว่ากะจะไม่เปื้อนแล้วเนี่ยเหรอวันเนี้ยโอ้โห
พอละนิดเดียว เอาตังมาด้วย 1,000 บาทโอเคไหม
Yeah.
ฮะไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาคืนไงเอาคืน
โอ้อันนี้เต็ม
น้อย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 
วันนี้ก็แข่งกินเค้กครับผม
ได้ อันนี้ได้แค่ศักดิ์ศรีอ่ะ
ศักดิ์ศรีมากินไม่ได้น้อง
เอา
1,000 บาทมันกินได้ได้หลายมื้อด้วย
ไม่ ให้แล้วให้เลย
ก็คลิปนี้มาคลิปแข่ง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลิปนั้นน่ะ
ก็ไม่เกี่ยวกับคลิปนั้นก็ได้คลิปนี้เอามาให้พี่1,000เพราะตัวเองแพ้
งั้นพี่เกมไม่ได้บอกก่อนพี่เกมมันบอกทีหลังอ่ะ
บอกกลางคลิปไง เพิ่งคิดได้
เพิ่งคิดได้
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเคลียร์เองนะฮะวันนี้ก็มาแข่งกินเค้กครับคุณผู้ชมก็อยากให้คุณผู้ชมนะฮะได้สนุกแล้วก็ได้หัวเราะกันบ้างนะครับผมหลังจากที่เรา เครียด
เครียดกับโควิด
กับโควิดนะครับผมเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมนะฮะได้ยิ้มได้แล้วก็หัวเราะได้นะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ก็มาแข่งกินเค้กผมก็ถือว่าผู้ชนะแบบ ไม่ชัวร์เพราะว่าแบบมันตกไปข้างๆด้วยนะฮะ
ใสสะอาด ไม่ใช่การกินนะมันเอาหน้าพี่เกมเอาหน้าไถเงี้ยอะไรเงี้ย
ก็อยากให้แบบหัวเราะกันโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราไปล้างหน้าก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว สิวมันจะขึ้นแล้วนะครับผม
มันเป็นไรมันขึ้นไปแล้วล่ะ
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะชอบคลิปนี้นะฮะคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
พบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมชอบอยู่แล้วแหละไอ้ที่มันทรมานเละๆอะไรพวกนี้